พี่ทอม พี่ทอม มีอะไรเหรอไวโอเลต หนูได้ออกทีวี เพ้อฝัน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้หรอกไวโอเลต คนที่ดังๆเท่านั้นแหละ ที่จะได้ออกทีวี แต่หนูได้ออกรายการกับปลาวาฬสีรุ้ง ไวโอเลตเด็กดีต้องพูดความจริง <laughs> เออเปิดทีวีดูเหอะ ฉันอยู่กับหนูน้อยไวโอเลต แนะนำตัวหน่อยสิไวโอเลต สวัสดี หนูชื่อไวโอเลต อายุเจ็ดขวบ ใช่เขาเป็นเด็กดีมากเลยล่ะ ฮะ และเราชวนเขามาสัมภาษณ์วันนี้เพราะ เราอยากรู้ว่าไวโอเลตทำไมเธอถึงชอบรายการปลาวาฬสีรุ้งมันเป็นความจริงชอบ ฉันต้องไปขอโทษไวโอเลต